ค่ะ คณิตศาสตร์ป.5 นะลูก ของสัปดาห์ที่ 3 <coughs> เมื่อสัปดาห์ที่ 2 เนี่ย เราทำไปจนถึงหน้านี้เนอะ ถูกไหม การเขียนร้อยละเป็นในรูปของเปอร์เซ็นต์ <coughs> ร้อยละในรูปของเปอร์เซ็นต์ เราต้องทำส่วนตัวส่วนทุกตัวให้มีค่าเท่ากับ 100 ถูกไหมคะอ่ะ เช่นข้อนี้ ครูใช้เศษ4ส่วน5เป็นการทบทวนนะคะ เราจะทำส่วนทุกตัวให้มีค่าเท่ากับ 100 ดังนั้น 5 เศษ4ส่วน5จะต้องคูณอะไรคะ ถึงมีส่วนเป็น 100 เอ่ย 5 คูณอะไรถึงมีส่วนเป็น 100 5 คูณ 20 ถูกไหมคะ คูณ 20 ข้างบน คูณ 20 ข้างล่าง 5 2 10 4 คูณ 20 ได้ 80 ดังนั้นเราก็ตอบว่าเป็น เขียนยังไง เขียนตามนี้ ดังนั้นเศษ7ส่วน20อ่ะ เพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน5นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 80% หรือเท่ากับร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละ 80 เนอะอ่ะ เพราะฉะนั้นในการทำร้อยละให้อยู่ในรูปของ โทษ ในการทำเศษส่วนให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ส่วนมันมีค่าเท่าไหร่ ส่วนที่เราต้องทำนะคะ ก็คือเราต้องทำส่วนตัวส่วนให้มีค่าเป็น 100 ทุกๆข้อเลย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นของเก่าครูทวนแค่นี้เนาะ ทีนี้ของใหม่ของสัปดาห์ที่ 3 ก็ยังเป็นตัวนี้อยู่ค่ะ <coughs> สัปดาห์ที่ 3 มันจะเป็นการทบทวนเขียนอยู่ในรูปร้อยละเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เศษส่วน แต่ละข้อ ข้อไหนที่มันมีส่วนเป็น 10 เป็น 20 เป็น 25 แบบนี้ เพราะฉะนั้นข้อนั้นหนูจะต้องเปลี่ยนส่วนให้มันมีค่าเท่ากับส่วน 100 ก่อน ถึงจะเปลี่ยนในรูปร้อยละได้ อย่างเช่นข้อที่ 1 เนี่ยง่ายเลย 45% ก็คือเศษ 45 ส่วนด้วย 100 ถูกไหมคะ ซึ่งเศษ 45 ส่วนด้วย 100 เขียนเป็นทศนิยม ส่วน 100 ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ครูบอกว่าให้เขียน 4 5 ถูกไหมคะ นับมา 1 2 แล้วใส่จุดเติม 0 ถูกไหมคะ นึกออกไหม นับข้างหลังมา 1 นับข้างหลังมา 2 ทศนิยม 2 ตำแหน่งนี่ใส่จุดแล้วก็เติม 0 ร้อยละ 70 ก็ง่ายเลย ทีนี้ถ้ามันอยู่ในรูปทศนิยมล่ะ 0.03 เขียนเป็นเศษส่วน เราเปลี่ยนให้มันเป็นเศษส่วนก่อน มันจะง่ายกว่า ถูกไหมคะ เปลี่ยนเป็นได้เท่าไหร่คะ 0.03 ทศนิยม2ตำแหน่งก็คือส่วน 100 เพราะฉะนั้นก็คือเศษ3ส่วน 100 ดังนั้นอยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ <coughs> 3% เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะ หรือจะเขียนเป็นร้อยละแบบนี้ก็ได้แล้วแต่หนู ทีนี้ถ้าในกรณีที่ส่วนเป็น 10 แบบนี้ล่ะ ข้อไหนที่ส่วนไม่ใช่ 100 แบบนี้ หนูต้องทำส่วนให้เป็น 100 ก่อน แซมวี่ทำไปข้างๆตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนเป็น 10 จะทำให้ส่วนเป็น 100 ต้องคูณเท่าไหร่คะ ก็ต้องคูณ 10 ใช่ไหม 10 10 เป็น 100 อ่ะก็คูณ 10 8 คูณ 10 ก็ได้ 80 เพราะฉะนั้นก็คือ 80 ส่วน 100 ก็คือร้อยละ 80 หรือเท่ากับ 80 8 0 นับมา 1 2 ใส่จุดแล้วเติม 0 ก็เท่ากับ 0.80 เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องทำส่วนให้เป็น 100 นี่ก็ต้อง 100 อันนี้ก็ต้อง 100 นี่ก็ต้อง 100 ง่ายๆ เขียนตรงนี้มาให้ครูด้วยนะคะ ครูจะได้รู้ว่าหนูคูณด้วยอะไร คราวที่แล้วครูสอนไปแล้ว ถ้ามันเป็น <coughs> 2 ก็คูณด้วย 50 ทำไมมันเหลี่ยมๆมนๆแท้ ถ้าเป็นอะไรอีก ถ้าเป็น 5 ก็คูณด้วย 20 ถูกไหม ถ้าเป็น 10 ก็คูณด้วย 10 ถ้าเป็น 4 ก็คูณด้วยเท่าไหร่คะ 25 ถูกไหม มันมีประมาณนี้แหละที่ทำให้ส่วนเป็น 100 อ่ะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดที่ 4.10 ค่ะ ให้บอกความหมายร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์และตอบคำถาม มันหมายความว่าอะไร <coughs> เราจะต้องดูตามในหนังสือนะคะ <coughs> สักครู่สักครู่ ลืมไปเลย มีแบบฝึกหัดด้วยใช่ไหมคะ หน้า 19 อ่ะ เดี๋ยวดูแบบฝึกหัดก่อนก็ได้ นะคะ19ก็คือตัวนี้ลูก ถูกไหมคะ เขียนอยู่ในรูปร้อยละหรือเขียนอยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์ เศษ20ส่วน100เขียนอยู่ในรูปร้อยละได้เท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็คือร้อยละ20หรือ 20% อันนี้ง่ายๆเนาะ อันนี้ไม่ยากนะแบบฝึกหัดนี้เขียนในรูปเศษส่วนง่ายมากๆง่ายโคตรๆทีนี้เราจะมาดูที่ ความหมายนะคะ มาดูที่ความหมายก่อน ตึ๊บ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  หนังสือ หาแป๊บนะคะครูยังอยู่นะลูกไม่ได้หลับอ่ะ เขาบอกว่า ให้เราลองดูหนังสือหน้าที่23นะลูก อ่ะ พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้นักเรียนกลุ่มหนึ่งมี100คนเป็นนักเรียนหญิง52คนเขาถามว่ามีนักเรียนหญิงร้อยละเท่าไหร่ มีนักเรียนหญิงร้อยละเท่าไหร่ การที่จะเขียนจากเปลี่ยนจากประโยคตรงนี้อยู่ในรูปเศษส่วนหรือในรูปร้อยละเนี่ยหนูต้องดูก่อนว่าถ้าเป็นร้อยละทุกตัวจะต้องมีส่วนเป็น100ถูกไหมลูกอะไรก็ตามจะต้องมีส่วนเป็น100 เพราะฉะนั้นนักเรียนหญิง52คนจากนักเรียนทั้งหมด100คนกลุ่มนี้มีนักเรียน100คนเป็นนักเรียนหญิง52คนคำว่าร้อยละคือ ร้อยละของจำนวนนั้นๆส่วนด้วยจำนวนทั้งหมดเช่นเขาให้หาร้อยละของจำนวนนักเรียนหญิง ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นร้อยละของจำนวนนักเรียนหญิงก็คือมีนักเรียนหญิง52คนใน100คน ถูกไหมถ้าครูบอกว่าร้อยละ24หรือ 24% ก็หมายความว่าจาก100ส่วน ถูกไหมสมมุติว่าในตารางเนี้ยนะในกรอบเนี้ย สมมุตินะ ว่ามี 100 ช่อง ใน 100 ส่วน แรเงาไป ทั้งหมด 24 ส่วน สมมุตินะสมมุติว่านี่ 24 ส่วน นั่นหมายความว่า สมมุติว่าในนักเรียนในห้องเราเนี่ย มีนักเรียนทั้งหมด 100 คน เป็นนักเรียนหญิง 24 คนแบบนี้ ที่เหลือ คำว่าที่เหลือก็คือส่วนตรงนี้ที่เหลือทั้งหมดตรงนี้ ก็จะเป็นนักเรียนชาย จะหาที่เหลือได้อย่างไรล่ะ ก็ต้องเอานักเรียนทั้งหมด 100 ลบกับนักเรียนหญิง 24 คน ผลสุดท้ายแล้วจะได้คำตอบเท่าไหร่คะ 78 คน นักเรียนหญิง 24 คน มีนักเรียนชาย 78 คน เหมือนกันโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่านักเรียนมีทั้งหมด 100 คน เป็นนักเรียนหญิง 52 คน มีนักเรียนหญิงคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนักเรียนหญิง 52 คนก็คือเศษ 52 ส่วนด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมด 100 ก็คือร้อยละ 52 หรือ 52% แล้วถ้าเขาถามว่าแล้วนักเรียนชายล่ะจะคิดเท่าไหร่ เมื่อกี้เหมือนกัน มีนักเรียนหญิง 52 คน จากนักเรียน 100 คน เพราะฉะนั้นนักเรียนชายก็คือเป็นนักเรียนที่เหลือก็จะต้องเอา 100 ลบ 52 เพราะฉะนั้นนักเรียนชายมี 48 คน 48 คนใน 100 นะคะ มีชาย 48 มีหญิง 52 เพราะฉะนั้นถามว่านักเรียนหญิงคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือกี่ร้อยละก็คือ 52% ส่วนนักเรียนชายคิดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็คือ 48% ดังนั้นอย่างเช่นข้อนี้เขาบอกว่าผลการสำรวจจำนวนสมาชิกกีฬาของนักเรียน 100 คน มีชมรมบาสเกตบอล 26 ฟุตบอล 32 ที่เหลือเป็นวอลเลย์บอล คิดที่เหลือเลยได้ไหม ได้เลยนะ ไม่ต้องรอนะคะว่าสั่งหรือไม่สั่งคิดเอาไว้ก่อน จาก 100 คน ถูกไหม มี บาส 26 อันนี้บาส 26 ฟุตบอล 32 แป๊บนึงนะ ครูขอปิดทุกอย่างก่อน ทำไมมันถึง เขียนแล้วมันเป็นไอ้นี่เนาะ โอเค ลองเขียนใหม่ นั่นหมายความว่า ใน 100 คนถูกไหมลูก หนักกว่าเดิมมั้งเนี่ย <laughs> มาแล้ว ใน 100 คนมีบาสตัว B นะ มีบาส 26 คน มีฟุตบอลตัว F 32 คน ที่เหลือเป็นวอลเลย์บอลตัว V แล้วกัน วอลเลย์บอลกี่คน ที่เหลือเป็นวอลเลย์บอล เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ฟุตบอล 32 บาส 26 รวมกันได้เท่าไหร่เนี่ย 58 หาได้ไหมว่าวอลเลย์บอลมีกี่คน ก็เอา 100 มาทำอะไรคะ ลบ 58 ได้เท่าไหร่ 42 คน เพราะฉะนั้นรู้แล้วบาสเกตบอล 26 ฟุตบอล 32 วอลเลย์บอล 42 ทำไมถึงต้องเอา 100 มาลบ 58 เพราะหนูต้องการหาจำนวนที่เหลือ คือตอนนี้บาสกับฟุตบอลเนี่ยรวมกัน 58 แล้ว เพราะฉะนั้นวอลเลย์บอลคือจำนวนที่เหลือ ถูกไหมคะ ถ้าหนูดูตาม bar model นี้ก็ได้ ทั้งหมดมี 100 มีบาสไปแล้ว 26 ฟุตบอล 32 หาวอลเลย์บอลตรงนี้ได้ไหม เพราะฉะนั้นหาได้ก็คือหนูจะต้องเอา 100 จำนวนทั้งหมด ลบ 26 ลบ 32 หรือเอา 2 อันนี้รวมกันก็ได้ใช่ไหมคะ 58 เพราะฉะนั้นบาสเกตบอลคือ 42 คน เขาถามว่าสมาชิกชมรมบาสเกตบอลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด เมื่อไหร่ก็ตามมีคำว่าของนักเรียนทั้งหมดเนี่ยก็คือของจำนวนนักเรียนทั้งหมดดูค่ะว่าโจทย์กำหนดให้นักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือ 100 ก็แสดงว่าเป็น คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียน100 คนบาสเกตบอล 26 เพราะฉะนั้นก็ตอบ 26% ได้เลย ถูกไหมคะ ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ 26 ส่วน 100 วอลเลย์บอลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด เมื่อกี้หามาแล้ว วอลเลย์บอลคือ 42 เพราะฉะนั้นก็คือเศษ 42 ส่วน 100 หรือร้อยละ 42 หรือ 42% ข้อนี้ข้อที่ 1ดูนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าข้อสอบวิชาคณิตเนี่ยคะแนนเต็ม 100 คุณได้ 85 คะแนน คุณสอบได้ร้อยละเท่าไหร่ของคะแนนเต็ม ง่ายมาก เมื่อไรก็ตามเป็น 85 คะแนนเต็มเป็น 100 ครูบอกแล้ว ส่วนด้านล่างจะต้องเป็นส่วน 100 คะแนนเต็ม ด้านล่างเนี่ยคือเต็ม เต็มเท่าไหร่เอามาใส่ ถูกไหมคะ ส่วนด้านบนคือสิ่งที่ได้ สิ่งที่ได้นั่นหมายความว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ เช่น มี ได้เงิน 5 บาทจากเงิน 100 บาทอย่างเงี้ย อันนี้สอบได้ 85 สิ่งที่ได้เอาไว้ข้างบน 85 ส่วน 100 ดังนั้น 85 ส่วน 100 ก็คือร้อยละ 85 ต่อไป ลุงตู่ค่ะ ลุงตู่ปลูกต้นไม้ 100 ต้น เป็นทุเรียน 26 มังคุด 45 ที่เหลือเป็นเงาะ หนูจำไว้ถ้าเมื่อไหร่เขาตาม มีคำว่าที่เหลือหาไว้ก่อนเลยค่ะ จาก 100 ต้นเป็นทุเรียน 26 เป็นมังคุด 45 ถ้าครูว่าเป็น bar model ทั้งหมดนี้คือ 100 ไปตรงนี้แล้วทุเรียน 26 ไปตรงนี้แล้วมังคุด 45 ดังนั้นหาส่วนตรงนี้ได้ไหมคะ ที่เป็นอะไรนะเงาะ เพราะฉะนั้นหนูก็เอา 2 ตัวนี้รวมกัน 26 บวก 45 ได้เท่าไหร่ลูก อันนี้ได้ 11 ทด 1 71 100 หนูก็เอา 100 ส่วนทั้งหมดลบ 71 20 เท่าไหร่คะ 29 ดังนั้นรู้แล้ว ดังนั้นเขาถามว่าลุงตู่ปลูกต้นไม้แต่ละชนิดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นไม้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น 26 ก็คือ 26 ส่วน 100 45 ก็คือ 45 ส่วน 100 26 ส่วน 100 ก็คือกี่เปอร์เซ็นต์คะ 26% 45 ส่วน 100 ก็คือ 45% 26 ไอ้โทษ 29 ส่วน 100 ก็คือ 29% ไก่ทั้งหมด 100 ตัวเป็นตัวผู้ 26 เขาถามหาตัวเมียนะ ไม่ได้ถามหาตัวผู้ ถ้าครูถามว่าตัวผู้คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ หนูก็ตอบได้เลย ตัวผู้คิดเป็น 26 ส่วน 100 หรือร้อยละ 26 หรือ 26% แต่เขาถามหาว่าตัวเมียคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าถามหาตัวเมียต้องหาตัวเมียออกมาก่อน ทั้งหมดนี้ 100 เป็นตัวผู้ 26 ตัวเมียได้เท่าไหร่คะ ต้องเอามาทำอะไร เอามาลบ ก็คือ 100 ลบ 26 ได้ 74 ดังนั้นตัวเมียคือ 74 ส่วน 100 หรือร้อยละ 74 74% นักเรียนทั้งหมดป.5 มี 100 คน สอบผ่านคณิตคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ สอบผ่านคณิตทุกคน ถ้าผ่านทุกคนมี 100 คนผ่านทุกคนก็คือ 100% เลย เพราะผ่านหมดทุกคน นักเรียนที่สอบผ่านคณิตคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนชั้นป.5 ถูกไหม มีนักเรียนทั้งหมด 100 สอบผ่านคณิตก็ 100 เพราะฉะนั้น 100 ก็คือ 100 ส่วน 100 ก็คือ 100% นะคะ ไม่ต้องมาตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำตัด0ตัด0ตอบ 1% ไม่ใช่นะคะ ร้อยละต้องทำส่วนให้เป็น 100 เป็นแบบนี้ก็ตอบได้เลยค่ะ 100% ทีนี้ มาดูอะไรอีก อย่างเช่นข้อนี้ ร้านดาวเด่นขายกาแฟและกาแฟเย็น กาแฟร้อนและกาแฟเย็นได้100แก้ว เป็นกาแฟร้อน 36 ที่เหลือเป็นกาแฟเย็น เห็นไหมคะ มีคำว่าที่เหลือหาเลยค่ะ กาแฟเย็น กาแฟร้อน ทั้งหมด 100 แก้ว เป็นร้อน 36 เย็น คิดยังไงคะ ก็เอา 100 ลบ 36 ได้เท่าไหร่คะ 64 เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอันนี้ 64 ดังนั้นเขาถามว่ากาแฟร้อนคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของจำนวนที่กาแฟที่ขายได้ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของ 100 ก็คือร้อยละ 36 กาแฟเย็นล่ะคะ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของ 100 ก็คือร้อยละ 64 ไม่ยากเด้อ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดค่ะ อันนี้เนาะ หน้าที่ 27 ธิดาทำแบบฝึกหัดคณิตถูกร้อยละ 36 ของแบบฝึกหัดทั้งหมด เขาบอกว่าให้เราบอกความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ และตอบคำถาม หมายความว่าให้หนูเปลี่ยนจากตรงนี้ค่ะ เป็นในรูปเศษส่วน แล้วก็เปลี่ยนเป็นในรูปร้อยละ เช่น ธิดาทำแบบฝึกหัดคณิตถูกร้อยละ 93 ของแบบฝึกหัดทั้งหมด คำว่าร้อยละ 93 มันคือเศษ 93 ส่วน 100 ถูกไหมคะ ดังนั้นมันหมายความว่าอะไร ทุกข้อต้องเปลี่ยนเป็นเศษส่วนก่อนนะ หนูจะได้เขียนได้ มันหมายความว่า ธิดา ต้องเขียนแบบนี้ด้วยนะคะ ธิดาทำแบบฝึกหัดถูก 93 ข้อจากทั้งหมด 100 ข้อแบบนี้ เขาต้องการคำตอบแบบนี้ งงไหมคะ ถูกไหม ถูก 93 จากแบบฝึกหัดทั้งหมด แบบฝึกหัดทั้งหมดเขาให้มาคือร้อยละ 93 คือ 93 ส่วน 100 เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าด้านบนคือสิ่งที่ได้ ถูกไหม ข้างบนคือได้ จำได้ไหม ข้างบนจะได้ ส่วนข้างล่างจะเป็นคะแนนเต็ม ที่ครูบอก เพราะฉะนั้นทุกข้อหนูต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน ไม่งั้นหนูจะเขียนความหมายแบบนี้ไม่ได้ ร้อยละ 93 93 ส่วน 100 คือมีแบบฝึกหัด 93 ข้อถูก 100 ข้ออะ อย่างเช่น นี้ละกันข้อ 4 ออนจ่ายเงินค่าอาหาร 30% ของเงินที่มี ก็คือ 30 ส่วนอะไรเปลี่ยนก่อน 30% คือ 30 ส่วน 100 ดังนั้นหมายความว่าอะไรคะ คืออะไรคะ ออน จ่ายค่าอาหาร ไป 30 บาท จาก ทั้งหมด กี่บาท โอ้100 บาท นี่ไง ง่ายๆ ถูกไหมคะ ข้อ 6 ป้าแจ๋มขายส้มโอไป 45% ของส้มโอทั้งหมด 45% ของ 100 เขาถามว่าเหลือส้มโอกี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าสมมติว่าเป็นบาร์โมเดล ทั้งหมดนี้ 100 ขายไปแล้ว 45 เขาถามหาส่วนนี้เด้อ รู้ส่วนนี้ต้องเอามาทำอะไรคะ ก่อนที่จะรู้ส่วนนี้เนี่ย ก็ต้องเอามาลบก่อนถูกไหม เอาจาก 100 มาลบ 45 ได้เท่าไหร่คะ 55 ดังนั้น หนูก็ต้องเขียนว่า คือ ป้า แจ่มขายส้มโอไป 45 ผล จากทั้งหมด 100 ผล และเหลือเท่าไหร่คะ 5 และเหลือ ตรงนี้เขียนว่า 100 ลบ 45 เท่ากับ 55 ผล ต้องเขียนแบบนี้นะ ข้อไหนที่มันถามหาส่วนที่เรายังไม่รู้ ต้องแสดงวิธีทำให้ครูดูด้วยนะคะว่า ไม่ต้องแสดงวิธีทำ แสดงวิธีการคิดแบบนี้ค่ะ ข้างๆ ว่ามันมาได้แบบไหน อย่างเช่นข้อ 7 นักเรียนมาร้อยละ 92 ของนักเรียนทั้งหมด เขาถามหานักเรียนไม่มา หมายความว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือนักเรียนมา 92 เขาถามหาส่วนตรงนี้ หนูจะต้องหาส่วนตรงนี้ได้ยังไง ลอกเลียนแบบข้อ 6 เลยค่ะ มันทำยังไง นะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็จะมีแบบฝึกหัด 2 อันนี่แหละค่ะ หน้าที่ แบบฝึกหัดนี้อันที่ 2 ถูกไหมคะ หน้าที่ 26 นะ แล้วก็อันนี้อยู่หน้าที่ 27 ทีนี้ขออนุญาตดูแบบฝึกหัดในสสวทแป๊บหนึ่ง ทีนี้แบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดสสวทสามารถทำได้นะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดหน้าแบบฝึกหัดที่ 5.3 ในหน้าที่ 20 นะคะ ในหน้าที่ 20 ดังนั้นมาดูตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะครูทำเป็นตัวอย่างให้ดู เขาบอกว่ามีนักเรียนป.5 100 คน เป็นสมาชิกชมรมศิลปะ 27 คน นักเรียนที่เป็นสมาชิกชมรมศิลปะเนี่ยคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนชั้นป.5 ถูกไหมคะ วิธีการคิดตรงนี้ หนูไม่ต้องเขียนแบบนี้ก็ได้อะหนูวาดรูปเอาง่ายๆทำตามครู จากทั้งหมดนี้ 100 คน ถูกไหมลูก เป็นชมรมศิลปะไปแล้ว 27 คน โยงออกมาแล้วก็เขียนด้วยเด้อว่าเป็น ศิลปะไปแล้ว 27 คนอ่ะทีนี้เขาถามอะไรคะ เขาถามว่าชมรมศิลปะอันนี้แหละคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนป.5 ดังนั้นชมรมศิลปะ ในวิธีการคิดตรงนี้นะวาดรูปเสร็จ ชมรมศิลปะมีคน 27 คน เพราะฉะนั้นหนูก็ได้เลยก็คือเป็น 27 ส่วนด้วย คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนทั้งหมด นักเรียนทั้งหมดมี 100 ก็คือ 27 ส่วน 100 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือเวลาตอบก็ตอบเลยค่ะร้อยละ 27 หรือ 27% อ่ะเหมือนกันข้อที่ 2 อันนี้ลุงพันธุ์ปลูกต้นส้มโอกับต้นมะนาวรวมกัน 100 ต้น เป็นต้นมะนาว 38 เขาถามหาต้นอะไรนะ ส้มโอนะ ไม่ได้ถามหาต้นมะนาว ดังนั้นหนูก็วาดเป็นบาร์โมเดลเลย ถูกไหม ทั้งหมด 100 ต้นเป็นมะนาว 38 เขียนด้วยนะว่าอันนี้คือ มะนาว 38 แต่เขาถามหาอะไรลูก เขาถามหาอันนี้ใช่ไหม ซึ่งอันนี้คือ ส้มโอ เขาถามว่าส้มโอเนี่ย ถามหาตรงเนี้ยว่ามันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตรงในกรอบสีชมพูตรงนี้หนูต้องหาส้มโอมาให้ครูก่อน ส้มโอหนูคิดยังไง ครูสอนไปแล้วถูกไหมคะ มี 100 เป็นมะนาว 38 เพราะฉะนั้นส้มโอเป็นเท่าไหร่ พอเปลี่ยนจากส้มโอเป็นเท่าไหร่ปุ๊บ เปลี่ยนมาอยู่ในรูปเศษส่วน เหมือนกับอันนี้เลยที่ครูให้ทำ ครูจะหาเจอไหมเนี่ย อันเมื่อกี้ค่ะที่ครูเพิ่งสอนไป เนี่ยนี่อันนี้เลย เนี่ยนะ พอหนูเอามาลบทำอะไรเสร็จแล้วได้ 29 ใช่ไหมลูก อย่างเช่นข้อนี้หนูก็เปลี่ยนมันเป็นรูปเศษส่วน ถูกไหม เปลี่ยนไปในรูปเศษส่วนแล้วก็ตอบได้เลย โอเคไหม อ่ะ สมมติ เมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะ100เป็นมะนาวอ่ะสมมุตินะครูยกตัวอย่างโจทย์เป็นมะนาว26เขาถามหาส้มโอใช่ไหมตรงนี้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องคิดในกรอบสีชมพูก็คือส้มโอเขียนสั้นๆนะส้มโอ100ลบ26สมมุตินะคะ ได้ 74 ถูกไหม เพราะฉะนั้นส้มโอในกรอบสีชมพูก็ต้องเขียนส้มโอเนี่ยเท่ากับ 74 ส่วน 100 ถูกปะ แล้วเวลาตอบข้างล่างหนูถึงตอบว่าร้อยละ 74 หรือ 74% หรือร้อยละ 74 โอเคไหม ตรงนี้คือในกรอบสีส้มชมพูชมพูที่เขาให้ใส่ ส่วนตรงนี้คือกรอบข้างนอกที่หนูต้องคิด โอเคไหม แสดงวิธีทำแบบนี้ให้ครู เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็จะมีในแบบฝึกหัดนี้นะคะ ในหน้าที่แบบฝึกหัดนี่ 4.10 กับอันนี้ถูกไหมคะ ที่แจกให้ 2 ใบ แล้วก็ในหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่ 20 เด้อ โอเคไหม มีหนังสือตัวนี้อีกนะคะ หน้า 20 นะคะ แล้วก็ในแบบฝึกหัด 1 แผ่นนั่นแหละของหนู โอเคนะคะ ถ้างงทักมาถามได้เลยนะคะ อย่าปล่อยให้สงสัย เพราะฉะนั้นเราเหลืออีกหลายเรื่องมากเลยนะของป.5 เดี๋ยวครูจะให้ดู เนี่ยเราเพิ่ง อยู่2เรื่องนี้เองเราเหลือเส้นขนานสามเหลี่ยมปริมาตรอีกที่เราต้องเรียนภายในกุมภามีนาเนี่ยเมษาเนี่ย เพราะฉะนั้นหนูต้องตั้งใจเรียนนะคะครู ไปสัปดาห์หน้าเนี่ยครูจะทวน เขาเรียกว่าอะไรถ้าเปิดเทอมเดี๋ยวครูจะทวนนิดหน่อยนะ เพราะว่าแล้วครูก็จะได้ขึ้นเรื่องกำไรขาดทุนเลยจะได้ไม่เสียเวลานะโอเคนะคะ